มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี
โซนสุขภาพกายในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่มีอาการเวียนหัว หรือว่ามีอาการบ้านหมุนบ่อยๆ เป็นๆหายๆนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเข้าข่ายเป็นโรคตะกอนหินปูนหูชั้นในได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์กฤตนัยธีรธรรมธาดา อาจารย์ภาควิชาโสตศนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มาร่วมถ่ายทอดความรู้ในประเด็นนี้ให้ฟังกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอแบงค์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคนี้อาจจะเป็นโรคที่บางคนอาจจะคุ้นเคย บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็คือโรคตะกอนหินปูนหูชั้นในเคลื่อนหลุด
ใช่ครับผม
อันนี้มันคือโรคที่เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ต้องเท้าความก่อนว่าปกติแล้วหูของเราเนี่ยก็จะมีหูชั้นนอกชั้นกลางชั้นในนะครับ ทีนี้หูชั้นในเนี่ยมันจะมีอวัยวะ2ส่วนที่บางคนไม่รู้ก็คืออวัยวะส่วนหนึ่งเนี่ยใช้ในการรับเสียง แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้ในการทรงตัวร่วมด้วยนะครับ ทีนี้เวลาเราทรงตัวเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่การทรงตัวแบบขยับหน้าหลังบนล่างกับแบบที่เราต้องขยับศีรษะนะครับ คืออวัยวะรับการทรงตัวแบบที่เรา วัดการทรงตัวแบบที่ขยับหน้าหลังบนล่างเนี่ยจะมีหินปูนอยู่ คือหินปูนนี้มีในทุกคนเลยนะครับ
ครับ
มันจะอยู่บนอวัยวะที่เป็นคล้ายๆเจลลี่ แล้วเวลาเราสไลด์ไปหน้าหลัง อย่างเช่นลองจินตนาการหลับตาแล้วก็ขับรถเนี่ยนะครับ แล้วพอเหยียบเบรกปุ๊บ เราจะรู้สึกว่าเราตัวไถไปหน้าหลัง
ครับ
เรารู้เพราะว่าหินปูนเนี้ยมันสไลด์ไปมาแล้วส่งสัญญาณบอกสมองเรา
อา อา
ทีนี้หินเนี้ยควรจะอยู่แค่นี้ทำหน้าที่แค่นี้ครับ
ครับ
แต่มันดันหลุดไปในท่อที่อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งท่อเนี้ยจะถูกกระตุ้นเวลาเราหันศีรษะ
ครับ
พอหินมันหลุดเข้าไปในท่อก็เลยทำให้ของเหลวที่อยู่ในท่อเนี่ยมัน ขยับมันเกิดการ error ส่งสัญญาณผิดปกติไป เราก็เลยรู้สึกว่าเกิดบ้านหมุนขึ้นมา
ครับอ๋อและที่ว่าหินปูนเนี่ยมันคือเป็นก้อนหินอยู่ในนั้นจริงเหรอครับ
มันเป็นเหมือนคริสตัลครับที่อันเล็กๆมากๆเลยที่เป็นเหมือนเซ็นเซอร์การรับการทรงตัวอยู่ในหูชั้นในของเราเลย
มีเม็ดเดียวเหรอครับ
มีหลายเม็ดเลยครับ <laughs> แต่มันก็จะสไลด์ไปพร้อมกันส่งสัญญาณไปพร้อมๆกัน
<laughs> หลายๆเม็ดก็คือมันก็อยู่กระจัดกระจายของมัน่อ๋อแล้วมันก็เขาเรียกอะไรมันอยู่ในที่ว่าเจลลี่
ใช ใช่ครับ
ก็มันก็จะเคลื่อนตามที่แบบเราจะขึ้นลงหันซ้ายหันขวา
ใช่
รักษาสมดุล
มันก็จะปรับสมดุลให้กับเรา
ใช่ครับมันก็จะรับรู้การเคลื่อนไหวหน้าหลังซ้ายขวาบนล่าง
ครับ
ครับผม
อาการบ้านหมุนหลายคนบอกว่าเอ๊ะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าเป็นที่ตรงตะกอนมันหลุดออกมาอันนี้จะแยกยังไงอะคะ
นี่ก็อาจจะต้องจากการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับคือปกติแล้ว
ครับ
บ้านหมุนเนี่ยมักจะมีปัญหาที่หูชั้นในอยู่แล้ว แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่ตะกอนหินปูนในหูชั้นในเนี่ยก็เจอบ่อยที่สุดเลย คือเป็นภาวะที่เจอบ่อยที่สุดแต่ว่าบางทีก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้ด้วยอย่างเช่นน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าไมเกรนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องใช้ซักประวัติอย่างละเอียดนะครับ
อ๋อต้องซักประวัติเอา
เพราะว่าระยะเวลาของการเวียนอาการหมุนความรุนแรงของการหมุนอาการที่เกิดร่วมด้วยพวกนี้ก็จะมีส่วนในการวินิจฉัยหมดเลย
อ๋องั้นไม่สามารถที่จะดูด้วยตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราเป็นพักผ่อนไม่พอหรือว่าเป็นตะกอน
ครับผม
หินปูนชั้นในหลุดก็คือต้องให้คุณหมอวินิจฉัย
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นหินปูนหูชั้นในหลุดเนี่ยก็ค่อนข้างจะเฉพาะว่าอาการมันจะหมุนไม่เกินระยะเวลาเป็นนาที
ค่ะ
คือมันจะเกิด10ถึง10 20วินาที
อืม
แล้วก็หยุดไปเอง
อา
ครับผมแต่ว่าเป็นแบบนี้ซ้ำๆตอนเราทำท่าเดิมๆ
ครับ
อย่างเช่นตะแคงหันซ้ายขวาก้มเงยแบบนี้
อืม
อ๋อ
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นตอนไหนอะคะหมอ
ส่วนใหญ่จะเป็นตอนขยับหันศีรษะแล้วก็ก้มเงยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นตอนเพิ่งตื่นเขานอนอยู่บนเตียงเสร็จปุ๊บหันตะแคงซ้ายขวา
อา
หรือว่าไปเข้าห้องน้ำกำลังหันลุกขึ้นมา แบบนี้แล้วมันก็หมุน
ครับ
จะหมุนประมาณ10-20วิประมาณนี้ครับ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าพอเรามีอาการเหมือนบ้านหมุนสัก10-20วิอะไรเงี้ยแล้วมันหายอันนี้คืออาการโรคนี้หายไปแล้วหรือว่ามันแค่หายตอนนั้นคะคุณหมอ
คือถ้าสมมติเป็นหินปูนในหูชั้นในหลุดจริงเนี่ยครับทุกครั้งที่มีการหันท่านั้นแล้วก็ยังมีการหันแล้วก็เงยอย่างเงี้ยนะครับก็ยังจะมีอาการบ้านหมุนได้อยู่ ครับผมแต่เพียงแค่ถ้าเราไม่ได้หันท่านั้นไม่ได้กระตุ้น อวัยวะการทรงตัวท่อนั้นๆอย่างชัดเจนมันก็อาจจะไม่แสดงออกมาให้เราเห็น
อืมแล้วเป็นเฉพาะตอนช่วงนอนเหรอครับคือเป็นช่วงตอนเดินหรือว่าอาจจะเรานั่งอยู่แล้วเราหันศีรษะไปมาอย่างเงี้ย
ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้บางคนก็จะบอกว่าช่วงก้มเงยไหว้พระอย่างนี้นะครับ
ครับ อา
หรือว่าสอยมะม่วงแต่มันอาจจะต้องมีการเงยหน้าหรือก้มหน้าหันซ้ายขวาร่วมด้วยครับผม
อา ครับอา
บางคนผู้หญิงก็เป็นในห้องน้ำเพราะว่าเหมือนก้มสระผม
อ
ใ
อะ
า
ช่ใช่ครับผม
ไรอย่างเงี้ยแล้วล้มไปเลย
คือก้มสระผมบางทีอาจจะเงยหน้าสระผมด้วยเพราะว่าใน
ใช่ครับ
ใช่
ร้านเสริมสวยก็จะมีเตียง
แต่ถ้า
เตียงนอน
อา
ยิ่งสระเองยิ่งก้ม
ที่พอเออ
เยอะ
ลุกขึ้นมาเวียนเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นที่เจอคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเจอในร้านตัดผมหรือว่าตอนทำฟัน
อา
ก็คือคนไข้ก็ขึ้นเตียงแล้วก็นอนหงาย
อา
ก็เลยหมุนเลยแบบนี้ใช่ครับ ถ้ามีอาการดังกล่าวก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์จะได้ตรวจดูว่าเป็นหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนหรือหลุดหรือเปล่า
อ๋อมันอันตรายเพราะว่าบางคนล้มไปเลยก็มีใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วเกิดปัจจุบันทันด่วนตอนนั้นน่ะครับคือจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงอะครับ
คือปกติแล้วด้วยตัวความรุนแรงของโรคเองเนี่ยไม่รุนแรงมากนะครับแต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกหมุนเยอะมากในช่วงเวลาสั้นๆมันถ้ามีอาการเนี่ยก็แนะนำอยู่นิ่งๆแล้วลองพักลองดูก่อนว่าอาการเวียนหัวหายได้เองหรือเปล่า
ครับ
ถ้าหายได้เองก็ค่อยขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ต่อไปประมาณนี้ครับผม
อืม
สาเหตุที่มันเคลื่อนหรือว่าหลุดอะค่ะคุณหมอมันมีอะไรที่เราไปทำให้มันเคลื่อนหลุดหรือว่ามันหลุดเองคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเคลื่อนหลุดเองหาสาเหตุไม่พบนะครับแต่ว่าก็พบว่ามีปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่ทำให้เคลื่อนหรือหลุดได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นคนไข้ที่มีประวัติอุบัติเหตุทางศีรษะ ก็เหมือนกับมันไปทำให้ไอตัวเจลลี่หรือว่าไอตัวคริสตัลที่มันเป็นอวัยวะรับทรงตัวเนี่ยมันเบรกหรือมันหักไปอย่างเงี้ยนะครับหินมันก็จะหลุดง่ายกว่า
อืม
หรือด้วยตัวที่ชื่อหินเนี่ยจริงๆมันก็เป็นแคลเซียมแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเขาก็จะหลังๆก็จะมีงานวิจัยที่ชี้ว่าคนไข้ที่ไม่ค่อยได้วิตามินดี
อืม
อย่างเช่นไม่ค่อยออกแดดอะไรเงี้ยครับ
ไม่ออกกำลังกายออกแดด
ใช่ ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นได้เยอะกว่า
ครับ
ครับ
แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายครับเป็นมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับ
อ้าวโชคดีครับ
อืม ใช่ค่ะเป็น
<laughs> อายุประมาณ 30-70 ปี
อ๋อส่วน
อายุจะอยู่ประมาณ
เออ
ใหญ่
ช่วงนี้ครับผม
อ๋องั้นแสดงว่าเราเป็นแล้วแหละเคยบ้านหมุนแบบหมุนติ้วเลยค่ะแล้วลุกจากเตียงเนี่ยแหละลุกไม่
อืม
อืม
ได้ก็เลยคิดว่าตอนแรกคิดว่าพักผ่อนไม่พอเออแต่ต้องไปให้คุณหมอตรวจละ
ต้องให้คุณหมอตรวจนะครับ
เออ เออเราไม่สามารถดูได้เองถ้าเป็นครั้งเดียวอะคะหมอไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วมันหายเองได้ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วโรคนี้หายเองได้ประมาณ 20% ใน 3 เดือน 50% ใน 6 เดือนนะครับ
อ๋อ
คือบางทีเนี่ยถ้าหินเล็กมากๆมันก็อาจจะถูกดูดซึมด้วยอวัยวะของมันเองด้วยตัวน้ำแล้วก็กลับไปที่เก่าได้เองอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีคนไข้อีกกลุ่มนึงที่หินหลุดแล้วเป็นหินใหญ่
อืม อืม
ก้อนมันใหญ่นิดนึงหรือว่ามันไม่กลับไปเองคนไข้เหล่านี้ก็จะมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตเพราะว่าทุกครั้งที่เขาทำท่านั้นเนี่ยเราก็จะยังรู้ว่ายังเป็นอยู่
ครับ
คนไข้กลุ่มนี้ก็เหมาะมากที่จะต้องไปพบแพทย์หูคอจมูกเพื่อทำการตรวจว่ามีหรือเปล่าแล้วก็หมุนกลับเข้าที่ครับ
อ๋ออุ๊ยรักษายังไงคะคุณหมอหมุนยังไงคะ
คือ <laughs> การละ
<laughs>
หรือสร้างหินเข้าไปไหม
เอออยากรู้การรักษา
เออ
หินนี้มีในทุกคนนะครับเพราะนั้นก็แต่ว่ามันอยู่แค่ผิดที่โดยหลักการ
อ๋อครับ
ของตัวโรคคือมันอยู่ผิดที่เพราะฉะนั้นการรักษาหลักๆที่เป็นการรักษา ที่ถูกต้องที่สุดคือการหมุนศีรษะคนไข้
ครับ
หลังจากเราตรวจเจอแล้วว่ามันหลุดที่ท่อไหนแล้วหมุนให้มันกลับไปในที่ที่มันควรอยู่
อืม เดี๋ยวนะหมุนด้วยคุณหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับบาง
หมุนเองไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
ไม่แนะนำครับ
<laughs> หมุนเองเดี๋ยวผิดเดี๋ยวหลุดเข้าไปใหญ่นะคะเออเออ
อ๋อไม่แนะนำ <chuckles> เดี๋ยวหลุดได้เออ
มันก็จะมีความยากว่าเป็นที่ท่อไหนแล้ววิธีการท่าของการหมุนมันก็จะค่อนข้างจำเพาะเจาะจงเหมือนกันครับ
ครับ อา ครับ
ปัจจุบันก็แนะนำว่ายังให้พบแพทย์หรือว่าคุณหมอก็อาจจะส่งไปเจอนักกายภาพบำบัดที่ได้เทรนเกี่ยวกับเรื่องการหมุนตะกอนหินปูนมาครับ
ดีที่สุด
มันต้องรักษาแบบนี้กี่ครั้งคะหมอถึงจะหาย
คือปกติแล้วส่วนใหญ่ 80-90% นะครับหมุน 1-2 ครั้งก็หาย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีบางกรณีที่ใช้เวลาหมุนมากกว่านั้นเพราะว่าหินอาจจะเยอะอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องนัดมาหลายๆครั้งนิดนึง แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้จะหายแล้วก็ไม่ได้หายขาดนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็หลังจากกลับเข้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านไปสัก 1-2 ปีก็อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้เป็นธรรมชาติของโรคครับผม
แสดงว่าเป็นได้ตลอด
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าอุ๊ยฉันเป็นแล้วแล้วฉันหายแล้วแล้วไม่เป็นอีกไม่ใช่อย่างนั้นมันสามารถเคลื่อนตัวได้ตลอด
อืมครับ ครับ
เออแล้วทำไมอายุเท่านี้ถึงเป็นเยอะอะคะหมอ30 ถึง 70
อย่างที่แจ้งไปว่า
ร่างกายใช้เยอะ
ใช่ครับเพราะบางทีอายุที่เยอะขึ้นก็ทำให้มันเสื่อมง่ายขึ้นแต่บางอย่างพยาธิสภาพบางอย่างก็เกิดในคนไข้ที่อายุน้อยกว่าอย่างเช่น
อืม
โรคไมเกรนอย่างนี้ก็อาจจะสัมพันธ์นะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้หูชั้นในเราเสื่อมเร็วกว่าปกติการติดเชื้อบางอย่างการอักเสบอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้มันหลุดง่ายกว่าปกติ
อ๋อ งั้นเป็นไปได้ที่ตันก็จะชอบเป็นติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ในหูอ๋อก็แสดงว่าคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหูคอจมูกอะไรอย่างเงี้ยจะมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าหินปูนในหูชั้นในหลุดได้บ่อยกว่าคนอื่นไหมคะหรือไม่เกี่ยว
ถ้าเป็นหูชั้นกลางที่ลามเข้าไปถึงหูชั้นในก็อาจจะเกี่ยวครับแต่ว่าถ้าเป็นตำแหน่งอื่นก็อาจจะไกลกันนิดนึงอาจจะไม่เกี่ยวครับผม
ครับ
แล้วลองแยกโรคนี้ออกจากโรคอื่นๆหน่อยได้ไหมคะอย่างเช่นบางคนบอกว่าเอ๊ะวิงเวียนบ้านหมุนเหมือนจะเป็นลม
เป็นลม
อะไรเงี้ยแล้วมันคือตะกอนชั้นในข้างในหูหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อาครับผม
แยกไม่ถูก
แยกไม่ออก
อา
บางทีเราอาจเป็นลมหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
นะครับ
อาครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมเครียดแล้ว
อา
ฉันเป็นหรือเปล่า
เอ๊ะฉันเป็นลมหรือเปล่าก็
<laughs> ครับ
เออ
รู้ว่าตะกอนในหูหลุด
อา
เออ
คือปกติแล้วเวลามีคนไข้มาด้วยอาการเวียนศีรษะเราก็จะค่อนข้างซักถามคร่าวๆก่อนว่า
ครับ
เขาเวียนศีรษะแบบไหนนะครับ
อืม
คือถ้าเวียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเวียนแบบบ้านหมุน
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับหูชั้นใน
อืม
แต่ถ้าสมมติเวียนแบบรู้สึกว่าโคลงเคลงโยกเยก
ครับ
นี่ก็อาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อระบบประสาทได้หรือถ้าเวียนแบบเหมือนวูบจะเป็นลมอย่างนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับระบบการทำงานของหัวใจได้
อืม ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับแต่ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ยเราบอกว่าคนไข้มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนและหรือว่าเวียนจะเวียนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแหละ
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นตะกอนหินปูนหรือเปล่าเนาะคือตะกอนหินปูนเนี่ยจะมีแค่บ้านหมุนอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่ว่าโรคอื่นที่ใกล้เคียงกันอย่างเช่นโรคที่ทุกคนอาจจะกลัวกันนะครับก็คือเส้นเลือดสมองขาดเลือดอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นอ่อนแรงครึ่งซีกกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงหรือว่าปากเบี้ยวหน้าเบี้ยว
ครับ อืม
หรือว่าทรงตัวไม่อยู่เลย
ครับ
ซึ่งอาการมันควรจะเป็นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่บางคนก็บอกว่าพอโคลงเคลงปุ๊บจะส่วนมากจะพูดกันนะครับอย่างท่านผู้ชมเนี่ยก็คงต้องพูดกันเหมือนกันว่าน้ำในหูไม่เท่ากันครับ
เออ
อืม
เออเออเออ
อ่า
มันคนมันโรคเดียวกันไหมครับกับตะกอนเนี่ยครับ
อันนี้ก็ จริงๆอันนี้เป็นความเข้าใจผิดหลักเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้คือน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ตะกอนหินปูนในหูชั้นในหลุดเคลื่อนเนาะ
ครับ ต้องแยกให้ถูก ครับ
คือน้ำในหูไม่เท่ากันเป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่น้ำที่อยู่ในหูชั้นในนะครับมันคอยรักษา balance การทรงตัวอยู่เนี่ย
อืม
มันจะมีท่ออยู่แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเนาะ
ครับ
พอมันเกิดพองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอาการบ้านหมุนเลย
อืม
ทีนี้ มันก็เลยต่างจากอาการหินปูนในหูชั้นในหลุดคือ
อืม
มันจะเป็นตอนไหนก็เป็นเลย ไม่สัมพันธ์กับท่าทาง
อืม ครับ
แล้วก็มักจะเป็นนานกว่าระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ประมาณ20นาทีถึง12ชั่วโมงเลยก็คือจะมีอาการบ้านหมุนเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงหมุนตลอดเลย รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีอาการทางหูร่วมด้วยอย่างเช่น รู้สึกมีเสียงดังในหูหรือรู้สึกว่าการได้ยินเนี่ยผิดปกติไปหรือรู้สึกแน่นๆในหูประมาณนี้ครับ
อืมแสดง
อืมก็ต้องแยกให้แยกให้ถูก
ใช่แสดงว่าตรงตะกอนหินปูนชั้นในที่มันหลุดออกมาเนี่ยแสดงว่าถ้าจับสังเกตอะนะคะอาจจะเป็นแบบท่าเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ๆที่เราแบบบ้านหมุนคือเราทำท่าเนี้ยแล้วบ้านเราหมุนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแสดงว่าใช่น่าจะใช่
อืม อืม ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็น
แต่ถ้าทางที่ดีอยากจะรู้คือพบแพทย์
พบแพทย์
ครับ
ค่ะคุณหมอตรวจยังไงอะคะเออ
ซึ่ง เออ
ปกติ
อยากรู้ต้องแบบส่องหู
การตรวจ
ส่องหูไปไหม
อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่
ครับ
ก็คือปกติคุณหมอจะมีการส่องหูก่อน แต่ว่าส่องหูเนี่ยไม่ใช่เพื่อวินิจฉัยโรคนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแยกโรคอื่นๆที่อาจจะเป็นไปได้ร่วมด้วย
อา อา
อย่างเช่นบางทีมีการติดเชื้อในหูชั้นกลาง ลามเข้าไปในหูชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นจากการส่องหู
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะส่องก่อนทีนี้ถ้าปกติเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีการตรวจทางระบบประสาท
ค่ะ
ทีนี้ตรวจเพื่ออะไรก็เพื่อให้มั่นใจก่อนว่าไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองหรือความผิดปกติในสมอง พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณหมอก็จะตรวจโดยการ จัดท่าเพื่อตรวจว่ามีหินปูนในศีรษะหรือเปล่า
ครับ
อืม
เราก็จะจับศีรษะคนไข้เนี่ยอาจจะนอนหงายตะแคงซ้ายขวา ครับผมแล้วก็คอยดูที่การกระตุกของลูกตาว่ามีการกระตุกเกิดขึ้นไหม ถ้ามีความผิดปกติจริงคนไข้ก็จะพูดว่ามีอาการบ้านหมุนเลย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเห็นด้วยครับคุณหมอเนี่ยก็จะเห็นเองว่าตาของคนไข้เนี่ยอาจจะมีการกระตุกที่ผิดปกติ
อ๋อจะดูจากสังเกตที่ตาด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นเข้าไปถึงหูชั้นในได้
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับผมมันก็สะท้อนออกมาทางตา
ครับแล้วมียารักษาไหมครับคือแบบเราสามารถหาซื้อยาจากร้านขายยามารับทานเอง
โดยทั่วไปยารักษาเนี่ยจะมี2กรณีเท่านั้นนะครับ
ครับ
คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นยารักษาแก้อาการเวียน
อืม
คือคนไข้เวียนหัวมากเลยหลังจากตะแคงมาปุ๊บก็ยังรู้สึกเมาอยู่ตลอด
ครับ
คือมันเป็นการรักษาที่ปลายเหตุคือการหยุดให้ไม่ให้เวียน
ครับ ครับ
กับอีกตัวหนึ่งที่มักจะให้บ่อยๆคือเพิ่มเลือดไปเลี้ยงที่หูชั้นใน
อืม
เพื่อที่จะให้คนไข้รู้สึกว่ามันหายเร็วขึ้น
อื
อย่างเงี้ยครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยกลไกการเกิดโรคคือหินมันหลุดเนาะ
ม ครับ
ยาก็ไม่ช่วยให้หินละลายได้เราก็ต้องหมุนกลับเข้าไปอยู่ดี
ครับ
ครับแต่โดยหลักการก็คือหมุน
ครับ
ยาเป็นเพียงแค่ตัวช่วยละกันประมาณนี้มากกว่าครับ
คุณหมออยากรู้แบบกายภาพที่คุณหมอบอกว่า
ครับผม
ตอนรักษามันน่ากลัวไหมคะเคยไปกายภาพบำบัด
อ่า
โอเครู้สึกสบายแต่พอแบบกายภาพแบบที่มันเรื่องของหูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เออ
มันจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็ปกติแล้วอย่างสมมติเราเป็นข้างขวาเนาะหมอจะให้หันขวาจับตะแคงหงายปุ๊บ
อันนี้นอนหงายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมหันขวาเสร็จปุ๊บนอนตะแคงหงายถ้าสมมุติเราเจอว่าคนไข้มีความผิดปกติจริงเขาก็จะมีการกระตุกของลูกตาตรงนี้นะครับเราก็จะหมุนไปทางซ้าย
อ๋อไม่ได้ดูน่ากลัว
ให้คนไข้ตะแคงตัวลุกนั่งแค่นี้เลยครับผม
อ๋อ
แต่ระหว่างทำก็อาจจะมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้เพราะมันเป็นการกระตุ้นตัวโรคเนาะแต่ว่าเวียนศีรษะไม่นานมากก็ดีขึ้นครับ
อ๋อรักษาไม่ได้แบบว่าน่ากลัวบางคนพอบอกว่าทำกายภาพก็กลัวอะไรแบบนี้
ไม่เลย <laughs> ครับ
สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังแบบไม่เคยเจอโรคนี้แล้วก็กังวลว่ากลัวจะเป็นอะไรอุ๊ยอายุเริ่มเข้าข่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับผมก็โรคนี้จริงๆเป็นโรคที่พบบ่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีอาการอย่างที่แจ้งไว้คือเมื่อมีอาการบ้านหมุนเป็นระยะเวลาหลักวินาทีหรือไม่เกินนาทีนะครับ แล้วก็หยุดเองสุดท้ายดีขึ้นเองแต่ว่าอาจจะยังมีอาการโคลงเคลงอยู่เป็นซ้ำๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์เนาะเพื่อที่จะได้ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นตะกอนในหูชั้นในหลุดเคลื่อนหรือเปล่านะครับถ้าสมมติใช่จริงคุณหมอก็จะได้ทำการตรวจเพื่อทำการหมุนตัวตะกอนให้กลับเข้าที่คนไข้ก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับจะได้การทรงตัวดีขึ้นแล้วก็อาการเวียนศีรษะหายเร็วขึ้นครับผมประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมที่เป็นแบบนี้นะคะหรือว่าได้ยินมาว่าอุ๊ยโรคนี้น่ากลัวจังเลยก็ไม่ต้องกังวลนะคะหากมีอาการบ้านหมุน 10-20 วินาทีอย่างที่คุณหมอบอกนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะใช่และก็ลองไปพบคุณหมอดูนะคะหรือบางทีเนี่ยนอนวันถึง2วันหายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโรคนี้สามารถหายเองได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆหรือว่ามันกระทบกระเทือนในการใช้ชีวิตก็พบแพทย์นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอแบงค์มากนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณคุณหมอแบงค์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โรคตะกอนหินปูนหูชั้นในเคลื่อนหลุดเป็นโรคที่พบบ่อยที่สุด ที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเวียนศีรษะ เป็นหายหายโดยอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนมักจะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนท่าทางของศีรษะ โรคนี้พบได้ในคนอายุ 30-70 ปีพบในผู้ใหญ่มากกว่าเด็กและพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายโรคนี้สามารถเกิดในหูทั้งสองข้างผู้ป่วยมักมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนรู้สึกโคลงเคลงหรือเสียการทรงตัวเมื่อมีการเคลื่อนไหวของศีรษะ โดยเฉพาะในแนวดิ่งอย่างรวดเร็วเช่นล้มตัวลงนอนหรือลุกจากที่นอน ก้มหยิบของอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนตามมาได้ผู้ป่วยมักจะมีอาการเวียนศีรษะไม่นาน มักเป็นวินาทีหรือนาทีหลังมีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนท่าทางของศีรษะอาการเวียนศีรษะดังกล่าวจะค่อยๆหายไปได้ในเวลาเป็นวันหรือสัปดาห์หรือเดือน หลังจากหายแล้วผู้ป่วยบางรายอาจจะกลับมาเป็นซ้ำอีกในเวลาเป็นเดือนหรือเป็นปี
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H-Zone
H-Zone โซนสุขภาพดี